6 ความคิดแย่ๆที่จะทำให้ชีวิตของคุณไม่ประสบความสำเร็จ หนทางสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตของคนเรานั้นอาจจะดูน่ากลัว อันที่จริงแล้วความกลัวจะทำให้เราห่างไกลจากจุดมุ่งหมายของชีวิต ความฝันอาจกลายเป็นเพียงแค่จินตนาการ หรือเป็นเรื่องเพ้อเจ้อลมๆแล้งๆ หากไม่เริ่มลงมือทำ และนี่คือ 6 ความคิดที่จะทำให้ความฝันของคุณนั้นห่างไกลจากความเป็นจริง 1. คุณยังดีไม่พอ คนส่วนใหญ่ดูถูกความรู้และความสามารถของตัวเองเกินไป ทำไมแต่ตัวคุณเองยังไม่คิดว่าคุณนั้นคู่ควรกับความฝันที่มี นั่นก็ยิ่งทำให้คุณค่าของความฝันนั้นไกลเกินเอื้อมสำหรับคุณ และจะทำให้คุณถอยหลังกลับไปสู่ความเคยชิน กับกรอบความสามารถที่คุณทำได้เท่านั้น 2. คุณไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร นี่ก็เป็นเรื่องที่คนเราชอบหลอกตัวเองไปเรื่อยๆอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน แน่นอนว่าคุณไม่มีทางที่จะรู้ได้ว่าจะต้องทำอย่างไร หากคุณไม่เคยทำมาก่อน เลิกจมปลักกับความไม่รู้ และลองหาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้ที่สามารถให้ความรู้ในเรื่องที่คุณต้องการที่จะรู้ได้ หรือถ้าคุณคิดว่าหาผู้รู้จากที่ไหนแล้วไม่ได้จริงๆ ก็ยังมีสื่อหลายๆทางที่จะแนะนำคุณได้ ทั้งบล็อก YouTube Google ซึ่งมันก็อยู่ที่ตัวคุณเองว่า พร้อมที่จะหาหนทางแล้วหรือยัง 3. คุณคิดว่าความฝันของคุณนั้นไม่น่าเป็นจริงได้ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ถ้าความฝันที่คุณต้องการจะคว้ามานั้น จะดูเพ้อเจ้อเกินจริงไปสักหน่อย ลองคิดดูดีๆ ว่าความเป็นจริงนั้นน่าเบื่อ และไร้ซึ่งจินตนาการแค่ไหน ถ้าดูกันตามประวัติศาสตร์แล้ว ผู้ที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ก็เคยถูกคนอื่นกล่าวหาว่าทำเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้มาแล้วทั้งนั้น ลองนำความฝันที่ดูเหนือจริง มาวางแผนที่จะทำให้มันกลายเป็นจริงอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ฝันของคุณนั้นก็จะไม่ใช่เรื่องลมๆแล้งๆไปวันๆอีกต่อไป 4. คนอื่นๆเขาจะคิดยังไง ความกังวลที่ว่าคนอื่นๆเขาจะคิดยังไงนั้น เป็นการฆ่าความฝันของคุณให้ตายคามือเลยทีเดียว เพราะมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ที่คนอื่นๆจะไม่เข้าใจความฝันของคุณ และแน่นอนว่าจะมีคนบางกลุ่มที่เกลียดความฝันของคุณเข้าไส้ แต่ก็จะมีกลุ่มคนที่เข้าใจว่าคุณพยายามจะทำอะไรให้ตั้งจุดมุ่งหมายไปที่คนกลุ่มนี้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ดีกว่าจะมามัวใส่ใจกับคนที่ไม่ได้เห็นความสำคัญของความฝันของคุณ 5. ไม่มีเวลา การตามหาฝันนั้นไม่ได้ใช้เวลามากมายเลย เพียงแค่คุณต้องใส่ใจกับมัน และตัดสิ่งที่ไร้สาระออกจากชีวิตไป คุณมีเวลามากกว่าที่คุณคิด ลองทำการจดบันทึกเวลาที่คุณได้ใช้ไป ว่าหมดไปกับเรื่องอะไรบ้าง ก็จะช่วยคุณจัดสรรเวลาได้ดีขึ้น และยังช่วยให้คุณมีเวลาสำหรับวางโครงการตามล่าฝันได้อีกด้วย 6. คงมีคนเอาไอเดียนี้ไปทำแล้วแหละ มันเป็นเรื่องง่ายมากที่จะคิดว่าไอเดียที่คุณมีนั้น จะมีคนเอาไปลงมือทำแล้ว หากแต่ความเป็นจริงนั้น มันจะยิ่งทำให้ฝันนั้นประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นต่างหาก ลองคิดดูดีๆว่าไอเดียของคุณนั้นอาจจะมีคนเอาไปทำแล้ว แต่ไม่มีทางเลยว่าผู้ที่ได้ทำไปแล้วนั้น จะทำในแบบของคุณ เพราะไม่มีใครสามารถก๊อปปี้ความเป็นคุณไปได้ ด้วยประสบการณ์และความรู้ของคุณ ก็จะทำให้ความฝันนั้นแตกต่างไป ถึงแม้ว่าไอเดียพื้นฐานนั้นจะคล้ายคลึงกันก็ตาม ลาบสมองขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังตามหาฝัน ไม่ว่าจะเรื่องการเรียน หน้าที่การงาน หรือความสำเร็จในด้านใดก็ตาม ฝันของคุณจะเป็นจริงได้ ขอเพียงแค่คุณเริ่มลงมือทำ อย่าลืม ถ้าคุณชอบ โปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจ โปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานลาบสมอง